ท่านผู้ชมครับถ้าพูดถึงวงดนตรีเพื่อชีวิตเพลงเพื่อชีวิตนั้นถ้าถามคนทั่วไปเนี่ยทุกคนก็จะบอกว่าวงคาราบาวนี่แหละคือวงดนตรีที่หลายคนนั้นรู้จักแล้วก็ชื่นชอบกันแต่จริงๆแล้วในสมัยก่อนที่จะเป็นคาราบาวนั้นก็มีวงดนตรีอื่นๆหลายวงเหมือนกันอาจจะไม่ได้เปิดตัวอาจจะอยู่ใต้ดินหมายถึงเป็นดนตรีที่เล่นอยู่ทั่วๆไปรวมกระทั่งออกเทปมาทางใต้ดินขายใต้ดินแบบนั้นแต่ที่แรกๆที่รู้จักกันเนี่ยก็จะรู้จักหงาคาราวานสุรชัยจันทิมาธรกับวงคาราวานมาก่อนจนกระทั่ง วงดนตรีคาราบาวนั้นก่อตั้งขึ้นมาแล้วก็มีชื่อเสียงขึ้นมานั่นแหละหลายคนก็จะหันมาทางคาราบาวและก็วงคาราบาวนี้จะมีบทบาทมากที่สุดออกเพลงมามากที่สุดและก็เป็นวงดนตรีที่ยืนหยัดอยู่มายาวนานจนถึงปัจจุบันนี้เลยเพราะฉะนั้นแน่นอนวันนี้เล่าความตามอดีตจะมาพูดถึงวงคาราบาวกับจุดกำเนิดที่คาราบาวนั้นเกิดขึ้นมาแต่ก็ต้องบอกกับท่านผู้ชมว่าหลายคนก็น่าจะรู้กันก็จะทราบกันก็จะคุยในสิ่งที่สำคัญสำคัญเพราะฉะนั้นคอเพลงเพื่อชีวิตนั้นลองฟังกันดูนะครับว่าคาราบาวนั้นต้นกำเนิดจุดกำเนิดนั้นเกิดขึ้นได้อย่างไรลองติดตามกันนะครับ ต้องบอกกับท่านผู้ชมก่อนเลยนะครับว่าคำว่าคาราบาวเนี่ยก่อนที่จะเป็นวงคาราบาวเนี่ย มันเป็นภาษาตากาล็อกก็คือภาษาพื้นเมืองของฟิลิปปินส์ซึ่งแปลว่าควายหลายคนก็อาจจะรู้นะครับเขาแปลว่าควายหรือคนใช้แรงงานซึ่งทางฟิลิปปินส์เนี่ยถือเป็นสัญลักษณ์ของชนชั้นเกษตรถามว่าอ้าวแล้วมาเกี่ยวกับทางประเทศไทยก็เกิดเป็นวงคาราบาวได้อย่างไรก็ต้องย้อนหลังไปก่อนที่จะเกิดวงคาราบาวนะครับโดยที่มีนักเรียนไทยไปศึกษาอยู่ที่สถาบันเทคโนโลยีปาปัวกรุงมะนิลาประเทศฟิลิปปินส์มีด้วยกันสามคนนะครับที่ไปศึกษาต่อที่นั่นถ้าพูดออกมาเนี่ยทุกคนนั้นรู้จักกันเลยคนแรกก็คือยืนยงโอภากุล หรือณแอดของเรานี่แหละ คนที่สองก็คือกิรติพรหมสาขาณสกลนครหรือนักเขียวคาราบาวนี่แหละพูดกันแบบนี้เลยและคนที่สามก็คือไข่สานิตลิ่มศิลานี่แหละสามคนที่ไปเรียนต่อที่ฟิลิปปินส์นั้นก็เลยรู้จักคำว่าคาราบาวที่เป็นภาษาตากาล็อกของฟิลิปปินส์โดยที่ทั้งสามคนนี้แหละร่วมกันตั้งวงดนตรีขึ้นมาโดยใช้ชื่อที่เป็นภาษาตากาล็อกว่าคาราบาวก็ต้องบอกว่าสามคนที่ตั้งมาเนี่ยเพื่อใช้ในการประกวดดนตรีและก็แสดงบนเวทีในงานของมหาวิทยาลัยโดยที่ทั้งสามคนนี้จะเล่นดนตรีแบบแนวโฟล์กในเนื้อหาที่สะท้อนสภาพปัญหาและก็ความจริงในสังคมนั่นก็เลยหมายถึงเป็นวงดนตรี ที่มีเนื้อหาเพื่อชีวิตนี่แหละที่ทั้งสามคนนั้นก่อตั้งขึ้นมาและเมื่อกลับมาเมืองไทยเนี่ยยืนยงโอภากุลหรือแอดเนี่ยแล้วก็เขียวกีรติเนี่ยก็ได้ร่วมเล่นดนตรีโดยเล่นกันเวลากลางคืนนะครับเพราะว่าน้าแอดของเรายืนยงโอภากุลเนี่ยทำงานอยู่ที่การเคหะแห่งชาติส่วนเขียวนั้นทำให้กับบริษัทฟิลิปปินส์ที่มาเปิดในประเทศไทยส่วนอีกคนคือสานิตลิ่มศิลาหรือไข่นั้นขอลาออกจากวงและก็แยกตัวออกไปทำรับเหมาก่อสร้างอยู่ทางภาคใต้โดยทั้งแอดแล้วก็เขียวเนี่ยออกอัลบั้มชุดแรกของวงโดยใช้ชื่อขี้เมาในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ และน้าแอดเนี่ยก็ได้ติดต่อกับวงโฮปให้ช่วยมาเป็นโปรดิวเซอร์และก็เล่นดนตรีในห้องอัดเหมือนก็เป็น backup ให้กับอัลบั้มชุดนี้แหละและเมื่อออกมาแล้วเนี่ยก็ทำให้คาราบาวนั้นเป็นที่รู้จักในอัลบั้มแรกนี่แหละแต่ก็ต้องบอกกับท่านผู้ชมว่ารู้จักจริงแต่ยังไม่ประสบความสำเร็จซึ่งแน่นอนในชุดนี้ขี้เมาเนี่ยท่านผู้ชมก็คงจะรู้จักกันดีอย่างเช่นลุงขี้เมาหนุ่มลำมูลหนุ่มสุพรรณถึกควายทุยที่สำคัญที่สุดก็คือมนต์เพลงคาราบาวนี่แหละที่หลายคนนั้นรู้จักกันดีแล้วก็กลายเป็นเพลงดังประจำวงคาราบาวที่ทุกคนนั้นรู้จักกันต่อมาในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า เนี่ยคาราบาวก็ได้สมาชิกเพิ่มมาอีกหนึ่งคนก็คือปรีชาชนะภัยหรือเล็กคาราบาวมาจากวง President นะครับซึ่งเล็กเนี่ยเป็นเพื่อนร่วมโรงเรียนสมัยเรียนที่อุเทนถวายกับแอดคาราบาวแล้วก็ได้ออกอัลบั้มชุดที่สองในชื่อชุดแป๊ะขายขวดที่สำคัญที่สุดก็คือว่าเล็กนั้นก็ได้ชักชวนเพื่อนในวง President ในบางส่วนน่ะมาร่วมกับวงคาราบาวเช่นออสเกิกพลปฐมปัทมะก็คือมือเบสนี่แหละตอนนั้นอยู่ในวง President ก็ให้มาเล่นเป็น backup มีทั้งหมดเนี่ยสามคนแต่ว่าอัลบั้มนี้ก็เป็นที่รู้จักกันก็ถือว่ายังไม่ได้ประสบความสำเร็จเท่าไหร่แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยต้องบอกว่าชุดคาราบาวที่พอเป็นที่รู้จักเนี่ยก็เริ่มต้นมาจากชุดที่สามนี่แหละพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบหก อัลบั้มนั้นก็คือวันนิพกนี่แหละเป็นเพลงดังในอัลบั้มนี้แล้วทำให้คนนั้นรู้จักคาราบาวมากขึ้นก็ใช้ backup ชุดเดิมนะครับคือสมาชิกของวง President เป็นส่วนใหญ่และที่สำคัญก็คือว่าชุดนี้ได้พงเทพกระโดนชำนาญหรือน้ำหมูนั้นเข้ามาร่วมวงด้วยโดยเล่นดนตรีแบบเครื่องเคาะและก็ percussion ให้ด้วยนะครับแล้วก็ร่วมออกทัวร์คอนเสิร์ตไปด้วยกันเรียกว่าอัลบั้มนี้ก็แปลกๆไปนิดนึงโดยเฉพาะอย่างยิ่งดนตรีนั้นจะเป็นท่วงทำนองแบบไทยๆผสมกับดนตรีตะวันตกมีจังหวะที่สนุกสนานชวนให้คึกคักสามารถที่จะเต้นกันไปได้แบบนั้นนี่คือการก่อตัวของวงคาราบาวในรูปแบบดนตรี ที่เรียกกันว่าคึกครื้นขึ้นกว่าเดิมรวมกระทั่งเพลงนั้นเริ่มเป็นที่รู้จักกันอัลบั้มชุดนี้ประสบความสำเร็จทำให้แฟนเพลงนั้นรู้จักถามว่ารู้จักแล้วเป็นอย่างไรพอเขารู้จักวงคาราบาวเนี่ยเขาก็ไปตามอัลบั้มชุดหนึ่งชุดสองที่คาราบาวเคยออกเอาไว้เรียกกันว่ากลายเป็นอัลบั้มที่หายากในเวลานั้นเลยพอปลายปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก เนี่ยก็ออกชุดที่สี่ออกมาคืออัลบั้มทอทหารอดทนที่สำคัญก็คือว่าได้เป้าอำนาจลูกจันทร์ทีรี่เมฆวัฒนาแล้วก็อาจารย์ธนิตศรีกลิ่นดีรวมกระทั่งไพรัตน์หรือรัฐเพิ่มฉลาดเข้ามาเป็นวง backup ชุดนี้ต้องบอกว่าก็โด่งดังเหมือนกันมันพ่วงมาจากที่คนนั้นรู้จักวงคาราบาวมากขึ้นที่สำคัญก็คือว่าเพลงนี้เป็นเพลงเพื่อชีวิตที่แต่งตามยุคในสังคมนั้นเลยแต่กลายเป็นว่าวงคาราบาวเจอเหตุการณ์สำคัญสองเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับวงคาราบาวเพราะว่าแอดคาราบาวนั้นกลับไปมีปัญหากับต้นสังกัดเทปอโซนาในการทำเพลงเนื่องจากว่าบริษัทอโซนานั้นไม่อนุญาตให้วงคาราบาวไปอัดเสียงที่ห้องบันทึกเสียงสีสยามที่แอดคาราบาวจะไปอัดห้องบันทึกเสียงสีสยามนั้นเพราะว่าห้องอัดของอโซนาเครื่องมือนั้นไม่ทันสมัยก็เลยมีปัญหากับบริษัทเทปถ้าใครดูหนังเรื่องเสียงเพลงแห่งเสรีภาพของคาราบาวเนี่ยจะมีฉากที่ทะเลาะกับเจ้าของค่ายเทปด้วยในนั้นนี่คือจุดแรกเลยนะครับที่แอดคาราบาวหรือวงคาราบาวนั้นมีปัญหาอย่างที่สองก็คือว่าเพลงของคาราบาวนั้นได้ถูกคณะกรรมการบริหารวิทยุกระจายเสียงและวิทยุโทรทัศน์หรือกบวเนี่ยสั่งห้ามนำไปเผยแพร่หรือออกอากาศตามสื่อต่างๆเพลงที่เขาห้ามเนี่ยมีสองเพลงก็คือทอทหารอดทนแล้วก็ทินเนอร์ก็เลยไม่ได้ออกอากาศแต่ว่าอย่างไรก็แล้วแต่เนี่ยวงคาราบาวก็ประสบความสำเร็จแล้วก็มียอดขายเทปนั้นขายได้อย่างมากมายและอัลบั้มทอทหารอดทนนี้ทำให้คาราบาวนั้นได้รับเชิญไปแสดงภาพยนตร์หลายเรื่องเหมือนกันอย่างเช่นเรื่องปรผมรักคุณรวมกระทั่งเล็กคาราบาวนั้นได้แสดงเป็นพระเอกในเรื่องหยุดหัวใจไว้ที่รักเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด แสดงคู่กับอนุสราจันทรังสีเรียกกันว่าถือว่าวงคาราบาวนั้นโด่งดังขึ้นมาเป็นที่รู้จักกันเกือบจะสุดๆแล้วที่บอกว่าเกือบจะสุดๆเนี่ยเพราะว่าคาราบาวนั้นมีช่วงที่ดังแบบสุดๆเลยเชื่อว่าท่านผู้ชมนั้นคงทราบกันวงคาราบาวนั้นประสบความสำเร็จมากที่สุดก็คือปลายปีพ.ศ. สองพัน ห้าร้อยยี่สิบเจ็ด จุดนี้แหละที่แอดมินประสบมากับตัวเองแล้วก็จะมาเล่าให้ฟังด้วยเพราะว่าคาราบาวนั้นออกอัลบั้มชุดที่ห้า Make in Thailand เรียกกันว่าชุดนี้ดังระเบิดทำยอดขายได้มากกว่าห้าล้านตลับในสมัยนั้นเรียกว่าไม่ค่อยมีอัลบั้มเพลงศิลปินใดที่ทำได้ถึงขนาดนี้ในอัลบั้ม Make in Thailand นี้เพลงดังๆต้องบอกเลยว่าทุกเพลงเลยนอกจาก Make in Thailand มหาลัยลูกแก้วลูกหินอำเทียมพวกเนี้ยเป็นชุดที่ดังจริงๆแต่ว่าเพลงที่ส่วนมากแล้วเนี่ยจะมีปัญหาในการแสดงเนี่ยก็คือเพลงบัวลอยนี่แหละที่เวลาเล่นกันทีไรแล้วจะตีกันทุกทีเลยเพราะฉะนั้นมาโยงถึงแอดมินได้อย่างไรก็ต้องบอกกับท่านผู้ชมว่าแอดมินเรียนรามอยู่ในสมัยที่ Make in Thailand กำลังดังแล้วแอดมินเนี่ยทำงานชมรมทำกิจกรรมอยู่ก็มีประธานชมรมเป็นรุ่นพี่ในโครงการที่จะต้องทำก็คือว่าจะมีการจัดกิจกรรมซึ่งในสมัยนั้นก็จองห้องประชุม เอ ดี หนึ่ง ไว้ถ้าใครเป็นนักศึกษารามคนเก่าก็จะรู้รวมกระทั่งอีกที่หนึ่งที่คนจะรู้จักก็คือลานสวป สำนักงานวัดและก็ประเมินผลซึ่งได้จัดกิจกรรมในนั้นก็จะมีเรื่องวิชาการต่างๆมีการพูดมีการอภิปรายรวมกระทั่งจะมีดนตรีเล่นก็มีเครื่องดนตรีอยู่บนเวทีแต่ที่แอดมินทราบมาเนี่ยก็คือว่ารุ่นพี่ได้บอกว่าจะมีดนตรีมาแสดงเอาตอนจบและก็มาทราบตอนหลังว่าจะเป็นวงคาราบาวแต่ก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันก็พยายามจะถามรุ่นพี่แต่รุ่นพี่ก็เงียบๆกันไว้ถามประธานชมรมอะไรพวกนี้ซึ่งแอดมินก็เป็นคณะทำงานอยู่ที่นั่นแต่ปัญหาก็เกิดเนี่ยก็คือว่า พอมารู้ว่าเป็นวงคาราบาวเนี่ยบังเอิญในวันนั้นองค์การนักศึกษารามเนี่ยเขาก็มีการจัดงานด้วยแต่เขาจัดงานที่ลานสวป มีเวทีใหญ่มีดนตรีแต่ของเรานั้นจัดอยู่ในห้องประชุม เอ ดี หนึ่ง พอทราบว่าคาราบาวจะมาเล่นเนี่ยก็มีการเข้าไปเจรจากันกับคณะกรรมการซึ่งมีประธานแอดมินก็อยู่ด้วยที่นั่นเป็นการหารือไม่ได้มีอะไรแค่หารือกันว่าขอคาราบาวนั้นมาเล่นที่ลานสวปได้หรือไม่เวทีกลางแจ้งแบบนั้นซึ่งองค์การนักศึกษามหาวิทยาลัยรามเขาจัดงานอยู่ซึ่งทางประธานชมรมก็ขอปฏิเสธในการที่จะเอาวงคาราบาวไปเล่นซึ่งแอดมินก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าเขามีเส้นสายหรือเขาใช้อะไรในการที่พาวงคาราบาวซึ่งกำลังโด่งดังกับ Make in Thailand ในขณะนั้นพามาเล่นได้อย่างไรตรงนี้แอดมินไม่ทราบจริงๆแต่รู้ว่ามาแน่นอนซึ่งเมื่อปฏิเสธไปเนี่ยเหตุผลก็คือว่าถ้ามาเล่นข้างนอกเนี่ย นั่นเท่ากับว่าไม่ใช่งานกิจกรรมที่ทางคณะกรรมการหรือแอดมินเนี่ยอยู่ที่นั่นด้วยทำเอาไว้จะกลายเป็นว่าเป็นงานของรามแทนมันจะออกมาเป็นแบบนั้นและอย่างคือได้คุยกับทางวงคาราบาวไว้ว่าจะแสดงภายในไม่ใช่ภายนอกซึ่งจะอาจจะควบคุมยากหน่อยถ้าเป็นภายนอกก็เป็นงานที่ตกลงกันเอาไว้สุดท้ายแล้วองค์การนักศึกษานั้นก็ไม่ได้วงคาราบาวไปเล่นเท่าที่จำได้ก็คือว่าเจอแอดคาราบาวมาที่งานที่แอดมินไปเจอใส่กางเกงยีนเสื้อยืดแขนสั้นสีขาวแล้วก็เหน็บบุหรี่ไว้ที่ไหล่แอดมินก็เข้าไปทักเข้าไปคุยไปแนะนำตัวก็พูดคุยกันนิดนึงซึ่งตอนนั้นแอดคาราบาวก็เพิ่งสึกออกมาได้ไม่เท่าไหร่ไปบวชมาผมก็ยังไม่ได้ยาวมากสุดท้ายแล้วคาราบาวก็ไปเล่นใน เอ ดี หนึ่ง เรียกกันว่าพอคนรู้ว่าคาราบาวมานี้ก็เข้ามากันเต็มไปหมดเลยพยายามจะปิดประตูให้เข้าเพราะว่าห้องประชุมก็ไม่ได้ใหญ่โตอะไรมากมายคาราบาวมาก็เต็มวงเลยนะครับแอดคาราบาวก็พูดสักนิดนึงแล้วก็ออกมาโซโล่ด้วยกีตาร์โปร่งตัวเดียวก่อนเพลงที่โซโล่นั้นก็คือเพลง มนต์เพลงคาราบาวท่านผู้ชมคงเคยได้ฟังนะครับจะมีการโซโล่ก่อนแล้วก็มีดนตรีรับกันไปก็เป็นอันว่าคาราบาวได้เล่นอยู่ที่นั่นแต่ก็เกิดเหตุการณ์ขึ้นมาเพราะว่าวงคาราบาวเขาดังอยู่แล้วช่วง Made in Thailand ออกมาเนี่ยเมื่อนักศึกษารู้เนี่ยมันก็กรูกันเข้ามาก็จะมีจุดบกพร่องจุดหนึ่งของผนังของห้องประชุมเนี่ยมันเหมือนกับเป็นทางเข้าอย่างหนึ่งเนี่ยกลายเป็นว่านักศึกษานั้นได้พังประตูพังทางตรงนี้ออกมาซึ่งทางกาดต่างๆที่จัดงานนั้นก็วิ่งกรูกันไปเพื่อจะระงับเหตุตรงนี้ก็เลยไม่มีอะไรเกิดขึ้นสุดท้ายเนี่ยพอพักมาเนี่ยแอดมินจำได้ว่าแอดมินเข้าห้องน้ำไปฉี่เนี่ยเทลลี่เมฆวัฒนาก็ไปยืนฉี่ร่วมกับแอดมินด้วยก็เลยทักทายพูดคุยกันนิดนึงนี่ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่คาราบาวตอนนั้นกำลังดังที่สุดกับชุด Make in Thailand แล้วหลังจากนั้นเนี่ยประมาณเกือบเดือนหนึ่งคาราบาวก็เปิดการแสดงสดที่สนามกีฬาหัวหมากแต่ว่าแอดมินไม่ได้เข้าไปดูคนเยอะมากๆเลยคอนเสิร์ตกลางแจ้งนั้นก็คือเสียงเพลงแห่งเสรีภาพนี่แหละที่มาที่ไปเป็นแบบนี้ก็มาเล่าให้ท่านผู้ชมได้ฟังกันนิดนึงเพราะว่าคาราบาวนั้นก็เป็นที่รู้จักแล้วก็คอเพลงเพื่อชีวิตนั้นชื่นชอบกันเป็นอย่างดีเพราะหลังจากที่คอนเสิร์ตเสียงเพลงแห่งเสรีภาพนั้นจบลงไปแล้วสักพักหนึ่งคาราบาวนั้นก็มีภาพยนตร์ออกมาในชื่อเดียวกันก็คือเสียงเพลงแห่งเสรีภาพนี่แหละ เป็นหนังที่คาราบาวแสดงเป็นการที่เล่าเรื่องตั้งแต่ก่อกำเนิดวงคาราบาวขึ้นมาซึ่งก็ต้องบอกว่าเป็นหนังที่บันทึกเสียงกันแบบสดๆแบบนั้นเลยนักแสดงก็คือนักดนตรีคาราบาวนี่แหละภาพยนตร์เรื่องนี้ก็ทำให้คนนั้นรู้จักคาราบาวมากขึ้นแล้วก็ มีเพลงอยู่ในนั้นหลายเพลงเลยเพราะฉะนั้นต้องบอกกับท่านผู้ชมว่าคาราบาวนั้นมีเรื่องมีราวอะไรเยอะแยะไปหมดซึ่งมาเล่ากันก็ต้องบอกว่ายาวกันจริงๆทั้งที่ประสบมาทั้งที่รู้จักมากับวงคาราบาวกับสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นตอนแรกนั้นแอดคาราบาวก็จะยุบวงไปแต่สุดท้ายแล้ววงก็ยังอยู่แต่ว่าสมาชิกในวงหลายคนนั้นได้เสียชีวิตลงไปและก็มีสมาชิกใหม่เข้ามากันแต่ว่าบางส่วนนั้นก็ยังอยู่อย่างเช่นน้าแอดยืนยงโอภากุลปีชาชนะภัยหรือเล็กคาราบาวเทลลี่เมฆวัฒนาแล้วก็เกิกพลปฐมพลปัทมะหรือออสมือเบสนี่แหละก็มีบางส่วนเข้ามาแต่ว่าบางส่วนที่เป็นอดีตนั้นก็ไปทำอะไรส่วนตัวกันยุคสมัยก็ต้องเปลี่ยนไปแบบนี้นะครับแต่ว่าวงคาราบาวยังอยู่แล้วก็เพลงต่างๆต้องบอกว่ามันหลายอัลบั้มแอดมินพูดไม่จบแต่เป็นเพลงที่เพราะๆทั้งนั้นที่หลายคนนั้นชื่นชอบโดยเฉพาะอย่างยิ่งคอเพลงเพื่อชีวิตแอดมินก็ชอบอยู่ยังหาฟังกันได้เพราะว่าแอดคาราบาวนั้นยังอยู่กับวงคาราบาวยังร้องเพลงให้ท่านผู้ชมได้ฟังกันอยู่ในขณะนี้กับวงคาราบาวนะครับประเด็นมีข้อมูลต่างๆจะแชร์จะคอมเมนต์สามารถพูดคุยกับเล่าความตามอดีตได้กด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยวันนี้ลากันไปก่อนพบกันใหม่คราวหน้าสวัสดีครับ